สวัสดีค่ะอ่ะยกมือสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะคนสวยๆหนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ บอกด้วยค่ะ ชื่ออะไรคะ อิ่มไหมคะ แม่ <laughs> หนูชื่ออะไรคะแนะนำตัวด้วย หนูชื่ออะไรคะ อิ่มบุญใช่ไหมคะ อะไร ห้องครัวใช่ไหมคะ อันแน่ ทำไมเขินนะคะไหนนับ1 ถึง 5นับ1 ถึง 10โชว์ได้ไหมคะหนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งอะไร
สาม
อ่ะ
สามสี่หก เย้
โอ้หกอะไรเจ็ด เจ็ดแล้วอะไร
หกเย้
เจ็ดแล้วแปด แปดแล้วอะไร
เก้าสิบ
เก้า 10อ๋อโอเคเอาต่อไป จันทร์ถึงศุกร์ได้ไหมจันทร์ถึงอาทิตย์หนึ่งสองสามจันทร์ จันทร์แล้วอะไร คาน คานละ คานแล้วอะไร หนึ่ง
เลย
เอาหนึ่งสองสามจันทร์ จันทร์แล้วอะไร
หาหัว
หัด
แถวเจ็ด
ทิศ
ห้าโมง
5 โมง ทิศเหรอคะ one one two two อะไร
สาม
สามอะไร